แต่ที่พี่เจอเยอะที่สุดนะแล้วลองนั่งด้วยเออ รถตู้รถตู้บ้านเราเยอะไหมแมน
เยอะ
แกไปดูเอเที่ยวนี่ดู
เออยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดที่จะเห็นรถตู้นะครับ
เออ เออแล้วพี่ก็นั่งรถตู้อย่างเงี้ยเออแกจะไปจากจุดสู่จุด
โอ้โหรถตู้อีก
พี่ก็เลยอยากลองไงว่าเอ้ยคนเมืองเขานั่งแล้วเบาะเปิดไปข้างในจะแบบโอ้โห
เป็นยังไงบ้าง
เออแต่สภาพร่างข้างนอกดูไม่ดีใช่ป่ะแต่เปิดไปข้างในนะ เบาะเนี้ยบโอ้โหเบาะนี้แบบว่าใหม่ค่าโดยสารก็ประมาณตีเป็นเงินบาทก็ประมาณคนละสิบบาท
อุ้ยถูกแต่ประเทศเขาอันนี้ตอนนี้นะผมดูตามภาพนะ footage ที่แบบพี่การได้ถ่ายมานะครับพูดเลยนะครับว่า
เออ อ่ะ อืม อืม
โอ้โห
อะไรโอ้อะไร
แล้วไม่คือจริงๆแล้วผมผมขอโทษนะว่าจริงๆแล้วจริงๆเรื่องนี้ผมอยากรู้เองส่วนตัวผม request เอง
เออก็มา request แต่แมนแมนยังเห็นไม่หมดนะจ๊ะเดี๋ยวแมนไปเจอบางจุด
ช่วยทำให้ผมเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจะแบบว่าโอ๊ยพี่การ
อันนี้ก่อนเซอร์ไพรส์นะ
Lonely Planet เขาศักดิ์สิทธิ์จริงๆเงี้ยเออ
ผมจะจำคำพี่การ
<laughs> เฮ้ยเขาก็มีมุมน่าเที่ยว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมุมหน้าเที่ยว
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะไปอันนี้
เดี๋ยว
นี่มันท้องถนนทั่วไป
อ่า
เออตื่นเช้ามาฉันก็สำรวจโอเคบรรยากาศสภาพบรรยากาศโดยรวมท้องถนนวัวเดินมีอุดมีเอิดมีอะไรอย่างนี้
ครับ โอ้อย่าย้ำเลย
เออ ก็จะแบบรถต้องรถตู้นี่เห็นหมดแล้วว่าสภาพท้องถนนเป็นอย่างนี้ทุกคนนักท่องเที่ยวไปจะไปตั้งหลักกันที่จัตุรัสเมสเกล
เมสเกล
เออมันก็จะเป็นจัตุรัสกลางเมืองนี่แหละที่แบบว่า
ครับ
ชั้นเลิมชั้นร้องประท้วงเหมือนกับทุกที่อ่ะแมนทุกที่ในโลกที่แบบมีเมืองมีจัตุรัสที่แบบเป็นศูนย์กลางเฉลิมฉลองอะไรก็ต้องมาที่นี่ขบวนพาเหรดโน่นนี่นั่นอ่ะ
ถ้า อืม เมืองไทย
ก็แถวนี้นี่แหละจัตุรัสเมสเกลอ่า
เมืองไทยก็เปรียบประดุจพระบรมรูปทรงมา
เออหรืออนุสาวรีย์ชัยอะไรประมาณอย่างเงี้ยอ่ะทุกคนก็ไปตั้งต้นกันที่นี่อะไรอย่างนั้น
อะไรประมาณนี้ อ่ะมา
แมนเดาซิ ว่าพี่จะไปไหนก่อนแมนอันดับแรกคนชอบ
ตลาด
ถูกฉันถามหาที่แรกเลยเบิดโบดเบิดไว้ไว้ที่หลังของฉันต้องไปตลาด
อย่างแรกต้องตลาดก่อน
ทำไมรู้ว่าแมน
ครับ
เมอร์คาโต้ใน Addis Ababa ถูกขึ้นชื่อว่า เป็นตลาดใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งของโลกเลยมีแผงมีร้านอยู่เจ็ดหมื่น
ฮะ
เจ็ดหมื่น
again please
เจ็ดหมื่น
อุ้ย
เจ็ดหมื่นล้านอ่ะแล้วแบบแมน
จตุจักรหกพันห้า
ถูกเจ็ดหมื่นแล้วอย่างนี้เลยพอเริ่มเดินปุ๊บฉันไม่ในใจซาร่ากับไทลินอลหรือพาราเซตามอลอะไรฉันมีบ้างไหมคือมันคนเดินจ๊อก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 เบียดกันไปเบียดเบียดสีเบียดเบียดเบียดจนรถเมย์มาเอารถเอาลบรถนี่เอาเอาเอาสูดควัน โอ้โห
Lonely Planet สินะ
Lonely Planet ดูอยู่เปล่า ฉันไปมาแล้วอย่างงี้ อิ่มเลยฝุ่นควันอะไรอย่างงี้เนี่ยแต่ตลาดถามว่าน่าเดินไหมคือมันจะเป็นโซนโซน
อ่า
โซนนี้ขายกระเป๋าเสื้อผ้าโซนนี้ขายผักผลไม้เออคล้ายๆหน้าตาคล้ายๆแมนพูดถูกเจ็ดหมื่นล้านอ่ะ
โรงเกลือโรงเกลือ ร้อยโรงเกลือมารวมกัน
เขาถึงบอกว่าเมอร์คาโตที่ Addis เนี่ยใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้
คือเป็นตลาดหนึ่งอาจจะมีใหญ่กว่านี้นะเขาเลยบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกที่แบบโอ้โห
ครับ
เดินแล้วเวียนศีรษะค่ะเดินได้พี่เดินได้แบบประมาณครึ่งชั่วโมงอะเพ่นแต่ถามว่าถอยไหมเรื่องตลาด
ครับ ไม่น่าจะรอด
ไม่ถอยนะเพราะมีตลาดอื่นอีกเออฉัน
ศิลปะสินะศิลปะไปหาภาพวาด
ถูกฉันสืบโอ้ถูกเลยฉันก็สืบไงสืบว่าแบบ ที่ Addis เนี่ยเขามีตลาดอื่นอีกไหม อ่าเออ
นี่ไงเริ่มมีสีสันเริ่ม มี
for tourist for tourist
for tourist
เอออันนี้เป็นตลาดสำหรับ local
for tourist อ๋อ for tourist
เอ อคนที่นั่นบอก
เอ่อสำหรับนักท่องเที่ยว
โอเค you go to ชิโรมิดะเลย
ชิโรมิดะ
เอ
ชื่อประหลาดยังกันอยู่ญี่ปุ่น
อ ไม่ใช่ชื่อประหลาดชื่อตลาด
ชื่อตลาด
<laughs> ชื่อตลาดแต่ว่าเราจะหนีคนใช่ไหมเราคิดว่าหนีพ้นไหมในเอธิโอเปีย
โอเค ไม่น่ารอด
แกดู อ่ะถามว่าได้ช็อปไหมก็ได้เพราะว่ามันมีของตรงนี้มันจะเป็นตลาดที่แบบนักท่องเที่ยวมา
นะฮะ
มาหาเสื้อยืดที่เป็นอักษรของเอธิโอเปีย
ภาษาเขา
เหมือนพม่ามาก
เห็นแล้ว
พี่เห็นแล้วพี่แบบ
เมื่อกี้
ทำไมคล้ายภาษาพม่า
ไม่ต้องไปไกลถึงเอธิโอเปียเนาะเราไปพม่าแล้วซื้อมาใส่
คือแบบ แกแล้วกัน
แล้วบอก
เฮ้ยแต่แบบมันทำเสื้อยืดทีเชิ้ตที่แบบเอ้ยเป็นของที่ระลึกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นภาษาน่ารักมากเออเนี่ยแล้วก็ภาพเขียนก็สวยลาย paint บนภาชนะอะไรอย่างเงี้ยคือมาหาได้ถ้านักท่องเที่ยวอยากจะนี้จากตลาดชิโรมิดะ
เออ ครับ อ่า แม่ ครับ
จุดนี้แหละที่พี่นั่งรถตู้ไป
อ่า
แล้วก็ไปลงที่เขาเรียกอารัตกิโลมันจะเป็นเหมือนจุดต่อรถอะ คือรถ รถทุกสายรถตู้รถเมล์จะไปปล่อยคนลงอารัตกิโลแล้วคนจะต่อรถถัดไปจริงเพราะว่าไอ้ตรงอารัตกิโลเนี่ยเดินเลี้ยวไปนิดนึงเนี่ยตรงนั้นมันก็จะเป็นโบสถ์
อืม
Trinity Orthodox เออค่อยแบบว่าสมกับที่ Lonely Planet แบบ
ผมรอดูอยู่นะนี่ล้างตาดูเลยอะ
<laughs> ล้างตาดูเลย เฮ้ย
อ๋อ
ของเขาก็ใช้ได้อยู่
เลอค่านะ
เออสถาปัตยกรรมอะไรแบบนี้เขาก็ใช้ได้อยู่ที่นี่คือเป็นเหมือนกับเป็นโบสถ์ที่ชาวเอธิโอเปียเองเนี่ยก็ศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยเออนักท่องเที่ยวไปปุ๊บก็จะต้องมาที่นี่แหละ
เออ ครับ
ጉድ ያረገኝ አይኔ ነው አይተሽ በክፉ ቀን እንድግባባሽ ፈልጌ ሰው ቢያስተዋውቀኝ አሳፈርሽኝ መውደዴን ልነግርሽ ብሞክር ምን ጨካኝ ነሽ ማትራሪ የማይገባሽ ፍቅር።
แต่ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้
ฮะ
จริงๆมีอีกโบสถ์หนึ่งโบสถ์เมคาเนเซรามคนที่นี่บอกเอ้ยโบสถ์เนี้ยสวยน่าไป
เออเออเออ
เออเราไป
เออสวยดีสวยดีสวยดี
เออก็คือไม่ได้ก็ไม่ได้ดูขี้เหร่นะที่เนี่ย
คืออารยธรรมเขาเนี่ยก็จะมีเป็น ฝรั่งเข้ามาเกี่ยวข้องหน่อยไหมแบบเป็นเมืองโค้งเมืองขึ้นอะไรไม่รู้
ไม่ไม่ไม่อืมอ้าวเดี๋ยว
อ๋อ ข้างหน้า
ครั้งหน้าครั้งหน้าปรับโหมดกันนิดนึงนะ คราวเนี้ยโอ้อันนี้ที่นี่เหมาะกับแมนมาก
Let's go party
ไม่ใช่
อ่ะ
โมนาโค
เขาว่ากันว่าโมนาโคเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของผู้ที่แบบมั่งคั่ง
อืม มีอันจะกินเลยแหละแก
มีอันจะกินแล้วก็วัฒนธรรมของเขา
แล้วเดี๋ยวแกไปดูชีวิตสิว่าชีวิตของคนพวกเนี้ยมันเวอร์แค่ไหนมันเวอร์มันเวอร์
โมนาโคครับ
เอ้าไปเจอกันที่โมนาโคแต่แกต้องขอบคุณอะไร
ขอบคุณมากๆครับแน่นอนนะฮะกับรายการของเราครับตอนนี้เนี่ยก็มีผู้สนับสนุนและที่สำคัญแล้วเนี่ยก็มีคนติดตามเยอะขึ้นด้วยครับขอบคุณครับกับ Panasonic Camcorder นะครับ เอช ซี ดับเบิลยู แปดห้าศูนย์ นั่นเองฮะสนุกยกกำลังสองด้วย Twin Camera นั่นเองเสื้อผ้าครับจาก อี เอส พี นะครับแล้วก็ ซี พี เอส ครับหรือว่า Chap นั่นเองแล้วก็ Just Pound ด้วยเจอกันครั้งหน้าแบบนี้ที่โมนาโคเมืองของผู้คนที่มีความมั่งคั่งอีกหนึ่งแห่งบนโลกใบนี้แต่หนึ่งคนเดียวเท่านั้นที่จะเดินทางไปที่นั่นแล้วก็เขาเรียกว่านำสิ่งเหล่านั้นกลับมาเล่าให้เราฟังตรงนี้คือกาญจนา
ค่ะ อืม
หงษ์ทองท่านนี้แหละครับ
ไปด้วยกัน
ครับผมครั้งหน้าครับกับเราสองคนในเที่ยวนี้ขอเมาส์เล่าทุกเรื่องเล่าเมาส์ทุกเรื่องเที่ยว
ไปไม่ไปไม่รู้แต่รู้ไว้ไม่เสียเที่ยวแน่
วันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ